ในช่วงวิกฤตคือช่วงโควิดเนี่ยเรา คล้ายๆกับว่าเรายังขายไม่ค่อยคล่อง ความสภาพคล่องในการขายยังไม่มีเราก็เลย เขาเรียกว่าลูกน้องที่ตัดก็ยังไม่มีงานทำเราก็เลยให้ทำประมาณนี้นะคะเราใช้ เศษผ้าหมักโคลน ที่เป็นหมักโคลนเอามาเย็บต่อกันแล้วเอามาทำเป็น เสื้อ อย่างนี้นะคะ เป็นเสื้อ ปะต่อของหมักโคลนนะคะใช้ ใช้หลายๆสีของหมักโคลนมาเย็บต่อกันนะคะ ได้สีสวยแล้วก็ลายของเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็อัดผ้ากาวอันนี้ไซส์ใหญ่เดี๋ยวจะให้ดูไซส์เล็ก คือพอเราทำขึ้นมาก็ มีคนชอบเยอะนะคะ คือ ตัวหนึ่งจะมีตัวเดียวไงคะ คือคือตัวหนึ่งเนี่ยก็ทำอีกตัวก็ไม่เหมือนอีกตัวแล้วค่ะเพราะมันเป็นงานปะต่อนะคะเราเย็บแบบนี้นะคะสวยๆนะคะอันนี้อันนี้ไซส์ L นะคะไซส์แม่ค้า ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะกลายเป็นว่าลูกค้าตอบรับดีมากเลยแล้วทีนี้ก็บอกว่าอยากให้เอามาออกอ่าลงคลิปให้ดูหน่อยนะคะเสื้อหมักโคลนนะคะ ประมาณนี้นะคะเป็นเสื้อหมักโคลนสีที่แบบว่าคละสีเราบอกไม่ได้ว่าสีอะไรสีอะไรนะคะเพราะว่าตัวหนึ่งก็จะได้ตัวเดียวในโลกก็คือเราทำตัวหนึ่งก็จะได้สีหนึ่งประมาณนี้นะคะเป็นผ้าเอาเอาผ้าหลายๆชิ้นมาต่อกันเย็บต่อกัน อออกมาเป็นแบบนี้เป็นแพทเทิร์นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เราจะอัดผ้ากาวด้านในนะคะแล้วก็มีซิปด้านข้าง มีซิปด้านข้างครึ่งตัว นะคะเพราะว่าเสื้อมันจะเข้ารูปเห็นไหมคะมีซิปด้านข้างครึ่งตัว จะเป็นเสื้อแนวนี้นะคะ อ่าเป็นเสื้อใส่สบายสบายเสื้อแขนเลยนะคะเป็นเสื้อแขนเลย อยู่ประมาณนี้ก็สีอ่ะต้องต้องถามเอานะคะว่าเบอร์เออไซส์ L สีประมาณไหนนะคะเราจะบอกไซส์ไว้ในคลิปในคลิปนะคะถ้าอยากได้เดี๋ยวเราจะโชว์ คือมันบอกไม่ได้ว่าพอช่วงนี้ปุ๊บลูกค้าอยากได้แล้วมันไม่มีสีนี้อยากได้สีประมาณนี้ในเออเราเราพอจะทำให้ได้อยู่นะคะก็ไลน์มาถามได้นี่เราบอกว่าคือหน้าร้านอะเรามีขายประมาณนี้นะคะ อันนี้คือไซส์ L ก็คือเริ่มจากไซส์ M นะคะไซส์ M ไซส์ M นะคะรอบอกจะอยู่ที่สามสิบหกนะคะรอบอกจะอยู่ที่สามสิบหกนะคะนี่ไซส์ M นะคะก็จะมีซิปด้านข้างเหมือนกันนะคะมีซิปด้านข้างเห็นไหมคะว่าข้างหน้าสีหนึ่งข้างหลังสีหนึ่งนะคะก็ แล้วแต่ว่าเราจะผสมผสานสีอะไรนะคะ แต่ลายผ้าสวยมากเป็นผ้าหมักโคลนนะคะลายผ้าเขาสวยมากนะคะ ลายผ้าจะเป็นลายลูกแก้วกับลายสองนะคะ ไซส์ M รอบอกจะอยู่ที่ สามสิบหก ไล่ไปเลยค่ะ ไซส์ M รอบอกอยู่อยู่ที่ สามสิบหก แล้วก็ไซส์ L รอบอกจะอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ นี่ไซส์ L นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นสีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเอามาโชว์นะคะ ถ้าอยากได้ก็ทักมานะคะ ไซส์ L นะคะ รอบอกก็จะอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ เป็นออกสีประมาณนี้นะคะ ไซส์ M ไซส์ L แต่เรามีเรามีเยอะแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่เราจะบอกคร่าวๆ อ่า ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล รอบอกจะอยู่ที่ รอบอกจะอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบ ค่ะ ก็หน้าสีหนึ่งหลังสีหนึ่งนะคะ สีไพรนะคะ สีไพรหน้าสีหนึ่งนะคะ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ นะคะ สอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ อ่ะ สอง เอ็กซ์ ที่จริงเรามีหลายตัวนะคะ แต่ว่าแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันไงคะ อันนี้ สอง เอ็กซ์ นะคะ สอง เอ็กซ์ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ คือลายผ้าเขาก็จะเป็นลายอย่างนี้เลยนะคะ ลายผ้าสวยๆนะคะ ผ้าหมักโคลนทอมือ ผ้าเนี่ยนิ่มทุกผืนนะคะ ผ้านิ่มทุกผืนนะคะ เป็นเสื้อแขนเลย อ่า ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล นี่รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วค่ะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ คือแต่ละตัวจะไม่เหมือนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ไซส์ L นะคะ เนี่ยไซส์ L สีเขาก็คืออยู่ที่ว่าผ้าเราทอสีอะไรมาบ้าง จากวิกฤตตอนนั้นนะคะ เราใช้ผ้าผสมผสานกันหลายๆสี พอต่อมา อ่า ลูกค้าตอบรับดีมากในในการ อ่า ทำ อ่า แบบนี้มาขายนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้เศษผ้าแล้วนะคะ เราก็เลยใช้ผ้าที่มีแล้วมาตัดเป็น เป็นผ้าเป็นชิ้นแล้วเอามาปะต่อกันนะคะ นี่นะคะ เราก็เอามาปะต่อกัน อันนี้เราให้ดูถ้าสนใจทักมาเลยนะคะ ว่าอยากได้รอบอกประมาณไหนเราก็จะให้ดูรูปภาพนะคะ สีประมาณไหนนะคะ สีสวยทุกสีนะคะ แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละตัวไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ ก็จะมีแบบฉบับของผ้าหมักโคลนนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ก็ สอง เอ็กซ์ ก็อกรอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ นี่นะคะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ไซส์ใหญ่จะขายดีนะคะ คนตัวใหญ่ชอบแบบนี้ เพราะว่าดูผอมนะคะ นี่ไซส์ใหญ่เลยนะคะ สอง เอ็กซ์ แอล ก็รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ รอบอกอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้ว อ่า นี่เห็นไหมคะ ไซส์ M ไซส์ M ก็รอบอกอยู่ที่ สามสิบหก นิ้วนะคะ ไล่ไปนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ แล้วก็ สี่สิบสอง ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ X เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ นี่นะคะ สวยค่ะ แล้วเนื้อผ้าเขาเนี่ยนะคะ สีเขาไม่ต้องกลัว สีเขาจะประมาณ เอ่อ เป็นสีพาสเทลของหมักโคลนนะคะ คือเราทำตามออเดอร์ไม่ได้เป็นผ้าหมักโคลนเป็นงานทอมือนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำเป็นงานอ่าเขาเรียก handmade ก็คือได้สีไหนมาเราก็มาปะต่อกันนะคะ แต่สีสันเขาจะสดใสสวยแล้วก็เป็นแบบฉบับ แล้วก็ผ้านุ่มมากนะคะทำไมหน้าร้านขายอ่าขายดี เพราะว่าลูกค้าเข้ามาแล้วเขาสัมผัสเขาสัมผัสที่ผ้า ผ้ามีความนุ่มแล้วก็ใส่สบายนะคะ อันนี้เป็นรูปแบบใส่แบบสบายๆนะคะอ่าอันนี้ไซส์ L นะคะ ถ้าก็ชอบใจตอนคลิปนี้ก็แคปหน้าจอมาเลยไซส์ L รอบอกอยู่ที่ สามสิบแปด นะคะ ไซส์ M รอบอกอยู่ที่ สามสิบหก นะคะ ไซส์ M นะคะ ชอบใจนะคะ ก็แคปหน้าจอมาถามกันได้ อันนี้คือสไตล์เสื้อหมักโคลนนะคะ เป็นเสื้อหมักโคลนของสุโขทัย ผ้าทอมือนะคะ จะมีความนุ่ม มีความยืดหยุ่น มีความขยายตัวของเส้นได้ แล้วเราเอามาอัดผ้ากาวหรือปูกาวด้านในทำให้ผ้าอยู่ตัวแล้วก็ทรงสวยนะคะ ก็ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ มาทักทายกันได้ ราคานี้ราคาหน้าร้านเลยนะคะ ถ้าชอบใจก็เรายินดีส่งให้ตามต่างจังหวัดนะคะ ทักทายกันมานะคะ คลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ตามคำขอสำหรับเสื้อหมักโคลนนะคะ พบกันในคลิปต่อๆไปหรือวันพรุ่งนี้นะคะ ว่าเราจะเอาอะไรมาเสนอนะคะ มานำเสนอนะคะ คอยรับชมคอยติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะค่ะพบกันใหม่